สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตนะครับแล้วก็รีวิวนะครับความสวยของ Lead 125i นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี 2022 นะครับเป็นสีใหม่เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนะฮะ นี่ฮะข้างหน้าเขาสีน้ำเงินสวยมากนะครับผมนะฮะ อันนี้ผมต่อแบตแล้วก็เปิดไฟหน้าดูนะครับว่าข้างหน้าของ Lead สวยไหมนะครับผมนะฮะระบบไฟนะฮะ Full LED นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับเครื่อง 125 cc นะครับผมนะฮะ ราคานะครับอัปเดตล่าสุดนะครับเดือนพฤษภาคมนะฮะพุทธศักราช 2565 นะฮะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 59,900 บาทนะครับผมนะราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,900 นะครับผมนะตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับแบบ Full LED เลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2022 นะฮะ Honda Lead นะฮะตัวนี้เครื่อง 125 cc นะครับ1ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับตัวนี้นี่ครับ อันนี้ผม ต่อเบ็ดนะครับแล้วก็ดูไฟหน้านะครับสวยนะครับไฟหน้านะครับข้างหน้าเขาสวยมากนะครับนี่ครับผมนะฮะ ไฟหน้าแบบ Full LED นะครับผมนะฮะระบบไฟเลี้ยวก็ แบบธรรมดาแต่ว่าไฟหรี่นี่เป็นแบบ Full LED นะครับผมนะสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน เนี่ยน้ำเงินเขาออกน้ำเงินแบบน้ำเงินเข้มนะฮะสวยนะครับผมนะ ราคาก็อยู่ที่ 59,900 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยใช้รุ่นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะหรือว่าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ วันนี้มีสีใหม่มาผมก็เลยมาอัปเดตนะครับแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า Lead สีใหม่นะสวยไหมครับผมนะส่วนตัวผมว่าสวยนะครับสีนี้นะครับผมสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะสวยนะฮะสีน้ำเงิน นี่ครับไฟหน้าแบบ Full LED นะครับสวยมากเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่3สีนะครับก็จะมีสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ